ความมหัศจรรย์ของบทสวดมนต์อิติปิโส อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงความมหัศจรรย์ของบทสวดมนต์อิติปิโสนะครับ สิ่งที่ปฏิบัติต่อกันมาเนิ่นนานสำหรับ การทำบุญสวดมนต์เนี่ยถือได้ว่าเป็นการสั่งสมความดีให้กับตัวเรานะครับ ช่วยให้มีบุญวาสนาที่ดีมากยิ่งขึ้น และยังช่วยปกปักรักษาให้คุ้มครองให้เราเนี่ยผ่านพ้นกับสิ่งไม่ดีไปได้ ปัญหาต่างๆหนักหนาที่เข้ามานั้นเนี่ยจากหนักก็จะกลายเป็นเรา เมื่อเราได้มีบุญจะเป็นตัวช่วยในการหนุนนำชีวิต คนโบราณเนี่ยได้กล่าวกันเอาไว้ว่าบทสวดมนต์อิติปิโสเนี่ยเป็นบทสวดมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับ จะช่วยทำให้ตัวของผู้สวดเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า มีความสุข ช่วยในการรักษาคุ้มครองให้มีความปลอดภัย และบทสวดมนต์นี้เนี่ยจะช่วยทำให้จิตใจของเรานั้นเนี่ยพบเจอแต่ความสงบ พบกับความสุขที่แท้จริง ไม่คิดฟุ้งซ่าน มีสมาธิในการทำงานหรือสิ่งต่างๆ ทำให้มีสติและความคิดที่ดีมากยิ่งขึ้น เป็นคนที่มีอารมณ์เย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคนเราเมื่อมีสติและสมาธิเนี่ยปัญญาเนี่ยมันก็เกิดนะครับ เมื่อปัญญาเกิดเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จง่ายนะครับ จะทำอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีไอเดียที่เหนือกว่าคนอื่น สามารถเอาชนะคู่แข่งได้แม้แต่ในภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็การแข่งขันที่สูงแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสติแล้วก็สมาธิเนี่ยถือว่าสำคัญมาก เพราะว่า2ตัวนี้เป็นต้นเหตุของปัญญา อีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่าในบทสวดมนต์อิติปิโสนี้เนี่ยถ้าเราได้ท่องทุกวันเป็นประจำ จะช่วยให้เกิดการต่อชะตาอายุให้มีความยืนยาว ช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งที่มองไม่เห็นให้เราปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะครับสำหรับบทสวดมนต์อิติปิโสนะครับ พระคาถาอิติปิโสเนี่ย วิธีสวดเนี่ยไม่ยากนะครับ และที่สำคัญเนี่ยสามารถสวดพลิกแพลงได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยบทสวดมนต์อิติปิโสเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ให้คุณท่องนะโม3จบ ก่อนเริ่มอิติปิโสนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ท่อง อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะ สัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรม มสารถิ สัทธาเทวะ มนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ คือให้คุณสวดบทอิติปิโสเนี่ยถ้าใครมีเวลาน้อยก็ให้สวดอย่างน้อยเนี่ยวันละ1จบนะครับไม่ต้องฝืนไม่ต้องเยอะถ้าใครที่มีเวลาน้อยนะครับแต่ถ้าใครที่พอไหวเนี่ยก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนเป็นเพิ่มขึ้นเป็นสวดเช้า1จบเย็น1จบนะครับและถ้าใคร ที่ พอจะมีเวลามากกว่านั้นเนี่ยก็แนะนำให้สวดอิติปิโสเท่าอายุแล้วก็บวก1นะครับเช่นเราอายุ15 ปีบวกเข้าไปอีก1ก็เป็น16 ปีนะครับถ้าใครอายุ20 ปีก็บวกเข้าไป1เป็น21 ปีนะครับสวดอิติปิโสมากกว่าอายุ1จบเนี่ยจะเป็นการเสริมดวงชะตาต่อดวงชะตาให้ยืนยาวนะครับทำให้เราเนี่ยพบเจอกับอุปสรรคปัญหาแล้วก็ภัยต่างๆจากสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็ช่วยเสริมสร้างบุญบารมีนะครับเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย คนที่สวดอิติปิโสเป็นประจำเนี่ยมักจะมีแต่คนคอยช่วยเหลือ มีแต่คนคอยสนับสนุนนะครับเหมือนเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับทำงานประจำอยู่นะครับคือตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยก็ไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขากับเจ้านายเนี่ยไม่ค่อยถูกชะตากันนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ค่อยถูกกับ เจ้านายเนี่ย ก็เลยตำแหน่งก็มักจะอยู่กับที่นะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาเกิด ศรัทธาธรรมขึ้นมานะครับด้วยความที่ว่าเบื่อหน่ายกับชีวิตการงานแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วก็ ลองสวดพระคาถาอิติปิโสดูนะครับ ตอนที่เขาสวดแรกๆเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้เชื่อเต็มร้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับก็ทดลองคิดว่าเอ้ยถ้าเราสวดไปเรื่อยๆจะเป็นยังไงนะครับเขาสวดเนี่ยได้ประมาณ 1 เดือนนะครับเจ้านายเนี่ยจากที่ไม่ถูกขี้หน้ากันเลยนะครับจากที่โดนดองตำแหน่งมานานแสนนานเนี่ยก็เริ่มชวนที่จะไปกินข้าวแล้วก็ไปพูดคุยกับเขานะครับอย่างประหลาดทั้งที่ทำงานมาหลายปีมากๆไม่เคยเจ้านายคนนี้ไม่เคยมายุ่งอะไรกับเขาเลยนะครับเพราะว่าไม่ถูกขี้หน้าคราวนี้มาแปลกนะครับพอสวดไปได้เดือนนึงเนี่ยมาแปลก กลับมาชวนกินข้าวนะครับแล้วก็เสนอที่จะช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างนะครับพอเขาสวดไปเรื่อยๆเนี่ยสวดไปครึ่งปีเนี่ยชีวิตเขาดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับมีงานดีๆเข้ามาแล้วก็เจ้านายหลายๆคนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนเขานะครับทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเขาก็สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอผ่านไป3ปีเนี่ยเขาก็ขึ้นเป็นตำแหน่งผู้บริหารใหญ่ ของในองค์กรเลยนะครับอันนี้ก็เป็น อานิสงส์ของบทสวดอิติปิโสนะครับแต่ถ้าบทสวดอิติปิโสเนี่ยสามารถถอดหัวใจออกมาเป็นบทประจำวันเกิดได้ด้วยนะครับถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับให้สวดอวิสุนุสสานุติคนที่เกิดวันจันทร์อิระชาคะตะระสาคนที่เกิดวันอังคารติหังจะโตโลถินัง คนที่เกิดวันพุธปิสัมละโลปุสัตพุธคนที่เกิดวันพฤหัสบดีพระสัมสัมวิสะเทพะคนที่เกิดวันศุกร์วาโทโนอะมะมะวาคนที่เกิดวันเสาร์โสมานะกะริถาโทคนที่เกิดวันพุธกลางคืนคะพุธปันทูธรรมวะคะ วิธีสวดแบบถอดหัวใจเนี่ยให้สวด ตามกำลังวันนะครับคนเกิดวันอาทิตย์สวด6จบคนเกิดวันจันทร์สวด15จบคนเกิดวันอังคารสวด8จบคนเกิดวันพุธสวด17จบคนเกิดวันพฤหัสบดีสวด19จบคนเกิดวันศุกร์สวด21จบแล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์สวด10จบส่วนพุธกลางคืนให้สวด12จบนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ